มาเคี่ยวน้ำผัดหมี่กระเฉดกันเลยเขาเรียกว่าน้ำซอสหมี่กระเฉดอันนี้เป็นสูตรของแม่นะสูตรเด็ดเคล็ดลับมีสูตรเสมอ สูตรสิคะ ใส่น้ำปลา1ส่วนน้ำตาล1ส่วนส้มมะขาม1ส่วนใส่ไปพร้อมๆกันเลยใส่ลงไปใช้ความสึกอ่ะ1ส่วนมีนาแป้งหน่อยต้องมาพลอยร่มจมอับเฉา3ส่วนเนี่ยอัตราส่วนเท่าๆกันนะเคี่ยวไป หลังจากที่ใส่ส่วนผสม3ส่วนเท่าๆกันนะแล้วก็คนจนส่วนผสมทั้งหมด3อย่างนะมันเข้ากันก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเหนียวเนาะทำเยอะก็ใช้ส่วนผสมเท่าๆกันเนี่ยเยอะๆ
Okay.
ได้แล้วจ้าฟองใหญ่แล้วจ้าสังเกตที่ว่ามันจะเหนียวไม่เหนียวดูที่ฟองมันนะฟองใหญ่ๆมันก็คือเหนียวแล้วจ้าเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้หลังจากที่แม่เคี่ยวเสร็จแล้วแม่ก็ไปทิ้งพักไว้ให้มันเย็นเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเหนียวเหนียวประมาณนี้ เสร็จแล้วเนาะ น้ำซอสผัดหมี่ของแม่ไปตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นอย่าให้มันร้อนจัดนะเดี๋ยวเส้นที่เราลวกไว้มันจะพองไปอีกเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาเข้าวิธีการผัดกันเลยจ้าอันดับแรกเลยใส่น้ำมันพืชลงไปนี่ เราก็ดูความเหมาะสมเนาะว่าจะขนาดไหนนี่ แค่นี้ก็ประมาณนี้ไม่ต้อง ใส่เยอะมากนักนะ
Okay.
เดี๋ยวก็จะมันแผลบ น้ำมันร้อนพอประมาณเนาะ นี่อย่าให้ร้อนจัดนะเดี๋ยวพริก ใส่อันนี้ลงไปก่อนอันดับแรกนี่ ใส่ซอสปรุงรสลงไปถ้าประมาณนี้ก็2กระบวย นี่นะนี่กุ้งแห้งใส่ลงไป อันนี้แม่ต้องไปไวหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องบินมา ขยี้นะเวลาผัดนี่ดูเทคนิคการผัดใช้สันตะหลิวนี่ทำอย่างนี้เขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างนี้นะอันนี้ผัดขายก็ได้นะใช้กระทะให้มันฟ่างๆหน่อย อย่างนี้ ใช้โยนโยนอย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเส้นขาดช่วงที่เรายังไม่ได้ใส่กระเฉดเราสามารถใช้ไฟอ่อนอย่างนี้ได้นะอย่างนี้เลยก็ประมาณนี้ฟาร์มมันฟาร์มอะไรแค่นี้หลังจากที่เราขยี้เส้นเสร็จแล้วตอนนี้เราจะเร่งไฟเราจะใส่กระเฉดแล้วนะ
Okay.
นี่ ใส่ลงไปเลย น้ำมันหอย1ช้อน เอาแล้วนะจะโหแล้วเด้อ จะใส่กระเฉดแล้วนะพอเราเปิดไฟแรงนี่เราเตรียมใส่กระเฉดได้เลย โอ้ยฉุน เสร็จแล้วนะพอใส่กระเฉดก็ผัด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 เอาขึ้นเลยนะเพราะว่าถ้าขืนช้าขืนนานอะว้าว เดี๋ยวมันไอ้นี่ เฉดเหนียว ว้าว